มีคำถามถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นธุรกิจยังไง เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำธุรกิจอะไร เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ วันนี้นะคะเลยจะเอาบทสรุปของการเป็นลูกจ้างมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าได้อะไรจากการเป็นลูกจ้างบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือได้ประสบการณ์ในเรื่องของการขาย เพราะว่าจากคนที่ขายอะไรไม่เป็นเลยนะคะ พี่เจ้าของร้านเขาก็ train เราจนเราขายเป็น จนเราคุยกับลูกค้าเป็น แล้วก็ปิดการขายได้ในที่สุดค่ะ พอขายไปขายมามากขึ้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราหลงใหลกับการที่ขายสินค้าสวยๆงามๆทำอะไรเกี่ยวกับพวกสวยๆงามๆพวกนี้จังเลย จึงทำให้ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะและเวลาที่เราจะต้อง present สินค้าให้ลูกค้านะคะ เราก็ต้องจับลูกค้ามาแต่งหน้าหรือมาปัดแก้มหรือมาเขียนคิ้วเขียนอายไลเนอร์พอทำไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เลยกลายเป็นความถนัด และที่สำคัญเรารู้เลยค่ะว่าถ้าเรารู้จักสินค้าเราดีเนี่ยเราจะ present ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆเลย แล้วพี่ก็เป็นประเภทที่แบบชอบทดลองของใหม่ด้วยนะ เพราะว่าพี่เจ้าของร้านเวลามีของใหม่ๆอะไรมานะคะ เขาจะมาให้ test แล้วก็ลองใช้เป็นคนแรก แล้วพี่จะรู้จักสินค้าได้ดีมากๆเวลา present ขาย